วันนี้วันเช้าวันที่สิบเจ็ดมีนาคมวันนี้จอ ก็ได้กลับมาวัด เพิ่งมาถึง เที่ยวไหนมาจ๋อ ฮะ จอไปเที่ยวมา ฮะ มันไปเที่ยวไหนมาลูก มันไปเที่ยวไหนมา ย่า ไปเที่ยวไหนมาครับ หืม เที่ยวไหนมาลูก หืม ไปไหนมาฮะ ไม่คิดถึงพ่อเลยเหรอ ฮะ กินข้าวเช้ามายัง เรากินข้าวเช้ามายัง แย่งเอาข้าวโพด หิวจัดเลย <laughs> เออ โอ้ยส อังสาพ่อขาดแล้วจ๋อหนูดึงเมื่อกี้น่ะ อังสาพ่อขาดเลย ไปซื้ออังสามาให้คุณพ่อเลยนะเนี่ย ขาดหมดแล้วเนี่ย เอ้ย ดึงอังสาพ่อขาดเลย อร่อยไหม หิวมาเลย หน้ามังนี่ดิหันหน้าหันหลังให้พ่อได้ไง ลมก็แรงเลย นอน <laughs> นอนกินนะ โอ้ย นอนให้เกาก็ปลุกให้ดิเขาว่า โอ้ย ไม่มีใครเกาให้หลายวันเลยเลยฮะ กินก่อนลูก อย่ามาใกล้อ่ะ จ๋อเขาไม่ชอบเด็กลูก ทัน อ่า โอ้ ดูเขานอน โอ้
จ๋อนั่ง
อืม
จ๋อนั่งที่
เออจ๋อนอนให้เกาพุงให้ โอ้ย
ไปเถอะ จ๋อไม่อยาก
กินก่อนที่ลูกเดี๋ยวค่อยเกากินก่อน กินก่อน มากินก่อนลูก อืม เออคันตรงนั้นอ่ะกินก่อนกินให้อิ่มก่อน จ๋อกินก่อนลูก เร็ว จ๋อกินก่อนลูกเออกินก่อนแล้วก็เกาเออ